วัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาอยู่กับดาราอาวุโสรุ่นใหญ่ที่ยังสวย บานสะพรั่งอยู่กับแม่อูมวิยดาอุมารินครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
แม่ครับ ขอสัญลักษณ์หรือว่าอะไรที่ผู้ชมดูแล้วต้องเป็นแม่อูมเลยเนี่ยใช่เลยตัวจริงเสียงจริง ใช่เลยครับคุณผู้ชมเสียงหัวเราะแบบนี้
<laughs> โอ้ยมาหัวเราะแต่เช้า
โอ้ย แม่ แม่หัวเราะแบบนี้หน้าตาเบิกบานอย่างนี้ตลอดเลยหรือเปล่าครับ
ก็ตลอดเลยค่ะคือพยายามไม่ให้เศร้าไม่ให้อะไรทั้งนั้น
จริงๆใครเป็นคนคิดว่าฉันจะต้องหัวเราะแบบนี้หรือมันเป็นเองโดยธรรมชาติหรือมีผู้กำกับคนไหนแนะนำหรือเปล่าแม่
ไม่มีค่ะคือ
ไม่มีเหรอ
<laughs> หัวเราะเองคือ
ใช่ไหม
มีความรู้สึกว่าเราอย่าหดหู่เพราะว่าถ้าเราหดหู่คนรอบข้างเราก็จะหดหู่ไปด้วยเราเห็นอะไรเราก็หัวเราะไปเถอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม จริงใช่ไหม ครับแม่ ใช่ไหมแม่
<laughs> ค่ะ
ดูเหมือนไม่มีความทุกข์เลยแม่ยังดูสาวเปล่งปลั่งอยู่เลย
ค่ะ <laughs> แหมสวแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพหน่อยค่ะ
สว ขออนุญาตครับแม่ปกติเขาบอกว่าเวลาถามอายุผู้หญิงเนี่ยแบบ หยาบคายมากเลย
<laughs> บอกได้
<laughs> แม่ปีนี้เท่าไหร่ครับแม่
ก็แค่65เองกำลังอ้ออ้อ
65ครับคุณผู้ชม
<laughs>
65แต่บอกตรงๆเลยแม่ยังดูเหมือน50 55 57นะครับคุณผู้ชมว่าจริงไหมครับ
เอ้ยอย่ามา
ยังเหมือนแบบนั้นจริงเลย
ยอฉันนะ
จริงแน่นอนต้องแน่นอนต้องมีเคล็ดลับดูแลตัวเองดีๆแน่เลยแม่แม่อยู่ในวงการมานานเท่าไหร่ครับ
<laughs> ก็ ห้าเกือบ50 ปีแล้วค่ะ 40 กว่า
เกือบ 50 ปี โอ้โห
<laughs>
พูดตรงๆแม่บางทีนะดูรายการเห็นรายการละครรายการหนังของแม่เยอะกว่านางเอกบางคนอีก <laughs> มีทุก
โอ้ ย
มีแทบจะทุกเรื่องแทบจะทุกช่องอันนี้
ใช่พระเอกนางเอกคนไหนมาแม่ก็ไป
ครับ ต้องมีนะ
<laughs> ไปกับเขาด้วย
ต้องมีนะแล้วส่วนใหญ่ผมจะเห็นแม่กับพี่จิ๊กนะจะมีอยู่เป็นประจำเลยเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ใช่ก็บ้าบ้าบอๆพอกันไง
<laughs> โอเควันนี้ต้องมาหัวเราะแม่เข้าเรื่องวันนี้เรามาคุยเรื่องนานาสาระเกี่ยวกับสุขภาพ
<laughs> ค่ะ
ในวัยสวสูงวัยแบบเนี้ยแม่ครับเห็นสวยอย่างนี้ สง่าอย่างนี้ก็ไม่แพ้นางเอกหรอกแม่ อยากจะถามแม่ว่า เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมแม่ที่แบบมันเป็นปัญหากวนใจแม่เลย
โอ้โหปกติเป็นคนแข็งแรงมีความสุขแต่ว่ามีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกใครเพราะมันอายค่ะ
ครับ ขอรายการนี้ได้ไหมแม่
<laughs> เอาตายเลยเอาบอกตามตรงเลยนะคะ
เอาเป็นวิทยาทานเลยนะแม่เอาแบบความจริงเลยแม่ในรายการนี้ที่นี่ที่เดียวเลยแม่ครับ
ค่ะ ใช่ ก็เป็นมาตั้งแต่สาวๆแล้วนะคะคือการ
ครับ
ปัสสาวะกระปิดกระปอยค่ะแล้วก็
ปัสสาวะกระปิดกระปอย
ใช่แล้วก็อั้นไม่อยู่แล้วก็เดี๋ยวดึกดึกก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำลุกมาเข้าห้องน้ำจนไม่ได้พักได้ผ่อนเลยอะเป็นตั้งแต่สาวๆแล้วล่ะค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
อืม
พอมีอาการเงี้ยแล้วมันส่งผลกับชีวิตยังไงครับแม่
ก็สมัยก่อนเนี่ยก็ต้องขับรถไปคนเดียวไปทีนานๆไปต่างจังหวัดหลายๆชั่วโมงก็ต้องอั้นปัสสาวะจนกระทั่งเราเนี่ยกระเพาะปัสสาวะอักเสบมั่งกรวยไตอักเสบมั่งแล้วก็เราก็ต้องไปหาหมอแล้วก็เสียเงินค่าหมอ
ครับ ครับ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่าเป็นแล้วมันก็ไม่หายนะคะก็เป็นเรื้อรังมาเรื่อยๆคือรักษาก็ได้แป๊บเดียวแล้วก็เป็นอีกเป็นอีกเพราะเราใช้ชีวิตอย่างนี้ไงคะ
มันใช้ชีวิตก็คือว่ามันต้องอั้นฉี่
ใช่
มันต้องอั้นมันต้องขับรถไกลๆแล้วก็ส่งผล
ใช่ ใช่
อย่างผมเคยได้ยินอย่างแฟนผมเองก็มีปัญหาเหมือนกันพออั้นปุ๊บเนี่ยแฟนผมเนี่ยจะต้องพอเป็นคือเขาไปเข้าห้องน้ำครับแม่แล้วก็ติดเชื้อพอติดเชื้อสิ่งที่เขาเข้าไปเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม อ๋อ อ๋อ
ให้น้ำเกลือยาฆ่าเชื้อแต่สิ่งที่เกิดขึ้นพอได้ยาฆ่าเชื้อปุ๊บ เดี๋ยวก็จะต้องมีรอบสองแล้วแล้วปรากฏว่าเหมือนกับมันเหมือนกับมลภาวะเหมือนกับตรงเนี้ยมันสูญเสียไปเลยเงี้ย
อืม ใช่เพราะว่ายาฆ่าเชื้อก็ ฆ่าทั้งเชื้อดีแล้วก็เชื้อไม่ดีไปด้วย
มันก็ไปหมด
สมดุลของร่างกายก็เลยเปลี่ยนแปลงไงคะ
ก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันต้องกลับมาเป็นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก
ใช่
คราวนี้มันส่งผลกับชีวิตของแม่ไงบ้างครับในชีวิตของแม่บ้าง
ก็ทำให้แม่เนี่ยหงุดหงิดง่ายแล้วก็อารมณ์ไม่ดีผิวพรรณเนี่ยแบบ โอ้ยโทรมมากเพราะว่าต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็
คืนหนึ่งกี่รอบแม่โทษ
โอ้ย4-5 รอบ
สี่ห้ารอบถ้าเป็นคุณผู้ชมเป็นไงอะสี่ห้ารอบเนี่ยไม่ไหว
ตาเป็นหมีแพนด้าเลยค่ะ <laughs> ใช่แล้วก็เวลาไปเข้าห้องน้ำทีก็เข้านานนานแบบ
ครับโอ้โหสี่ห้ารอบ
แบบมันทรมานมากอะค่ะ
ที่มันเข้านานเพราะอะไรครับแม่
เรามีการอักเสบของภายในอยู่ใช่ไหมคะมันก็จะมีการมีแสบ
ครับ คือพูดง่ายมันออกมาปิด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 อย่างนี้ครับ
เออเออใช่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  ใช่
ผมเชื่อว่า คนทุกคนนะที่ก็เป็นเหมือนกันผมเป็นผู้ชายก็มีอาการแบบนี้เหมือนกันนะแม่ก็มีขัดเหมือนกันนะก็บางทีมันก็ปัสสาวะขัดใช่มันก็เป็นเหมือนกันการอั้นฉี่อั้นปัสสาวะเนี่ยมันก็เป็นเรียกว่าเป็นผลทำให้ระบบร่างกายเราอ่ะมันสูญเสียไปเลยนะแม่เพราะว่าหนึ่งมันคือของเสียน่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ถ้าเราอั้นนานๆใช่ ค่ะ
แต่เราก็แบกมันไว้อยู่ได้อ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะจะแบกมันไว้ทำไมอ่ะแต่ประเด็นคือพอแบกไปนานๆมันไม่ออกไงคราวนี้พอไม่ออกนานๆมันคือเชื้อโรคจริงไหมแม่พอมีเชื้อโรค
ใช่ ใช่มันสะสมอยู่ในร่างกาย
มันสะสมที่เขาบอกว่า มันก็มาโดนที่ไตใช่ไหมแม่
ใช่
กรวยไตอักเสบ
ใช่
แล้วคราวนี้ไอ้กรวยไตอักเสบอาการมันเป็นไงแม่ที่เวลามันปวดมันปวดตรงไหนแม่
มันแสบเลยมันปวดแสบเลยอะค่ะ
มันแสบ ปวดปวดหลังปวดหลังปวดหน่วงไปหมดไหมแม่
ปวดหลัง หน่วงไปหมดเลย
ครับ
แม่ก็ไม่มีความสุขหรอกค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เป็นมากี่ปีแม่
ก็เป็นมาตั้งแต่สาวๆจนกระทั่งจนจะอายุ60แล้วเนี่ย60
เรียกว่าเป็นเป็นหายหาย
ใช่
แล้วแม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่นอีกด้วยไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีแข็งแร่งขนาดนี้
ใช แข็งแรงมากไปเสียค่าตรวจเลือดก็ไม่เจออะไรสักอย่างหนึ่งมีปัญหาอยู่ปัญหานี้เดียว
คือปัญหาเดียวเลยนะแม่นะที่เป็นปัญหานี้
ใช่ ค่ะ
คราวนี้ ตอนนี้ปัญหาเนี้ยวันเนี้ยดูแม่ท่าทางสดชื่นมันยังคงมีอยู่หรือมันหายไปแล้ว
อืม โอ้ย สบายมากเลยค่ะช่วงนี้นะคะเพราะว่าเราเนี่ย บ่นแล้วก็เวลาไปเข้าห้องน้ำเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนไปอะไรเงี้ยให้เขารอตลอดจะกลับแล้วนะเดี๋ยวรอก่อนเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวก็นู่นนี่นะอ้าวเข้าห้องน้ำก่อนอย่างเงี้ยจนกระทั่ง
ครับ อืม ฮะ
จิ๊กนวรัตน์อะค่ะเขา
พี่จิ๊กนวรัตน์นางเอกตลอดกาล
รำคาญ ใช่
แล้วพี่จิ๊กนวรัตน์มาเกี่ยวอะไรอะแม่
เขารำคาญค่ะเขาบอกเฮ้ยพี่อูมทำไมถึงเป็นคนแบบนี้นะเป็นนู่นจุกจิกจุกจิกเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำลองนี่สิคะลองนี่
อ่า ครับ อืม ตัวไหนแม่
จิ๊กแนะนำนี่ค่ะ ฟาลิเซียค่ะ
มาเลเซีย
ใช่แนะนำให้แม่บอกว่าเนี่ยลองนะแม่ก็
ครับ
จะเชื่อดีไหมนะจิ๊กก็บอกว่าแหมแม่ก็รู้อยู่แล้วว่าจิ๊กเนี่ยนะจะซื้ออะไรทีเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกแล้วก็หาข้อมูลมาอย่างดีแล้วลองเถอะลองแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลนะต้องมาบอกกันด้วยนะ
อืม อืม ครับ
ก็เลยลองค่ะ
ลองดู
ลอง โอ้ ได้ผลจริงๆต้องโทรไปขอบคุณเขานะคะบอกอุ้ยนี่สบายแล้วไม่กระปิดกระปัดกระปิดกระปัดไม่ต้องให้ใครรอแล้ว
จริงหรือเปล่าแม่คราวนี้มันได้ผลในช่วงแรกที่กินเนี่ยมันเป็นไงแม่
ใช่จริงๆค่ะ มันก็สบายสิคะไม่ต้องมากระปิดกระปอยไม่ต้องลุกขึ้นมากลางดึกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาที่เราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะโฟลว์แบบลื่นไหลสะดวกสบาย
อืม อืม แบบเปิดก๊อกน้ำเลยไหมแม่
อะไร
<laughs>
อะไร
แบบอย่างนั้นเลยไหมคือผมได้ยินเนี่ยคือแบบว่าเหมือนว่าเปิดก๊อกน้ำปึ้ง
ใช่ ไรกัง เออใช่ใช่คือไม่มีอะไรติดขัดเลย
เออเออ คือ คุณผู้ชมเป็นไหมถ้ามีอาการเนี้ยครับโทษนะครับเอาไว้เปรียบภาพให้เห็นว่าเหมือนคนอื่นเข้าห้องน้ำเนาะไอ้เรานี่มันปิ๊บปิ๊บไอ้ข้างห้องนี่มันมานี่มันเปิดก๊อกน้ำจากเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ จืดไปเลย
ได้ feeling งั้นไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบมีความรู้สึกโอ๊ยทำไมแบบไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรด้วยแบบ
กลิ่นตัวก็ไม่มีกลิ่นก็ไม่มี
กลิ่นตัวก็ไม่มีกลิ่นปัสสาวะก็ไม่มีไม่ให้คนอื่นรำคาญ
อ่าฮะ ครับ ครับ
เราก็มีความรู้สึกเออหน้าเราก็สดใสขึ้นมาด้วยเพราะเราได้นอนหลับเต็มที่แล้วก็
อ่า
ความสกปรกในร่างกายได้ระบายออกระบายออกแบบสบายๆไม่ต้องติดขัด
ระบายออกไป ครับ คราวนี้แม่หลายสิบปีที่ผ่านมากับกินตัวเนี้ยมาช่วงระยะหนึ่งแล้ว
อืม
อะไรที่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเมื่อกี้แม่บอกแล้วว่านอนหลับสบายขึ้นกลิ่นต่างๆแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ย มีกลิ่นตัวด้วยแล้วมันมีกลิ่นด้วย
ใช่สิ ใช่เพราะเราสะสมไว้ในร่างกายไงคะ
แต่อันนี้เวลาปัสสาวะมาไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นแล้วก็มันเริ่มรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นดูจากสีหน้าได้นอนหลับเต็มที่มากขึ้นอันนี้คือความสุขคราวนี้ขับรถแม่อยู่จังหวัดบ้านแม่อยู่ที่ไหนนะ
ค่ะ ใช่ ใช่บ้านอยู่มีบ้านอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะขับรถไป7-8
จังหวัดเลย
ชั่วโมงเนี่ย
ถ้าเมื่อก่อนล่ะ
โหเมื่อก่อนจอดปั๊มจอดปั๊มจอดปั๊มตลอดค่ะ
ครับ ครับตอนนี้แม่เคล็ดลับแม่ทำไงเวลาเดินทาง
คือ แต่ก่อนนี้ขับรถไป8 ชั่วโมงถึง10 ชั่วโมงตอนนี้6-7
ครับ ครับ
ชั่วโมงถึงเลยเลยค่ะ
ถึงเลยเพราะว่า
ไม่ต้องจอดค่ะไม่ต้องแวะปั๊มใช่ใช่ค่ะ
ครับหลังจากที่กินตัวนี้ช่วยเข้าไปครับ ก็ แล้วคราวนี้ พอมัน ได้มาอย่างเงี้ยแม่มีได้แนะนำเพื่อนในวงการหรือใครอีกไหมแม่หรือคนที่รู้จักไหมฮะ
โอ้ย แนะนำต้องแนะนำค่ะของดีต้องแนะนำเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็เป็นกันหลายคนเพราะว่าที่บ้านหลานก็เป็นนิสิตก็ต้องขับรถไป
ครับ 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 อืม
มหาวิทยาลัยเนี่ย
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ20กว่าเอง
ยี่สิบ 20กว่า
ใช่ใช่
รถไปกรุงเทพบ้านเรามันติด
ใช่แล้วก็แบบว่าเป็นแบบ
ครับ
วัยรุ่นก็
ครับ
อายอะไม่กล้าเข้าห้องน้ำตามปั๊มตามอะไรเงี้ย
ครับ อืมครับ
ห้องน้ำตามร้านอาหารร้านอะไรเขาก็ไม่กล้าเข้าก็ต้องกลับมาเข้าบ้าน
ครับ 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 ครับ
จนกระทั่งต้องไปหาหมอบ่อย
ครับ
บ่อยบ่อยเลย
ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
แล้วพอได้ทานไปแล้วเป็นไงครับ
สบายเลยค่ะยิ้มแจ่งเลย
สบายแล้วครับยิ้มครับอีกอย่างก็คือเท่าที่ผมรู้เขามักจะมีกลิ่นตัวด้วยถ้าภายในไม่ดีก็จะมีกลิ่นตัวด้วยดังนั้นนะครับอาการของเรื่องปัสสาวะ
<laughs> ใช่
กรวยไตอักเสบหรือทางเดินปัสสาวะติดเชื้อเนี่ยนะครับเป็นกันได้ทุกเพศทุกวัยแล้ว
อืม ทุกวัยเลย
มันมีมาจากหลายสาเหตุมั่งทั้งจากเรื่องการกินอาหาร การเข้าห้องน้ำการติดเชื้อ
การอั้น
จากในห้องน้ำสถานการณ์อั้นฉี่คือจริงๆเนี่ย
อืม
หลักการคือของเสียเข้าร่างกายมันต้องเอาออกแต่ถ้าเราปล่อยมันไว้เก็บมันไว้มันก็จะกลายเป็นเชื้อโรคแล้วก็จะลุกลาม
ใช่
กลายเป็นเขาเรียกว่า แบคทีเรียร้ายทำให้ร่างกายเราป่วยดังนั้นเราก็ควรที่จะเอามันออกแต่ปัญหาคือพอกินยาฆ่าเชื้อเข้าไปมากๆร่างกายมันก็ตอบรับสนองคือมันเคยชินมันก็ต้องกินตลอดมันก็เลยกลายเป็นเป็นหายหายเป็นเรื้อรังนะครับคราวนี้แม่ครับ ตัวเนี้ยมันมีสารเคมีหรือมันมีอะไรไหมเท่าที่แม่ดูเนี่ยมันมีเคมีเป็นสมุนไพรนะครับ
เป็นสมุนไพร ค่ะฟาลิเซียนี่นะคะเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยอะค่ะสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติซึ่งไม่เป็นอันตรายกับร่างกายเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
แล้วในนี้เท่าที่ดูนะแม่ในนี้มันมีสมุนไพรหลายอย่างหลายตัวนะ
ใช่แม่
มีอย.นะแม่
ค่ะ
มีอย.มีอย.นะผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานและอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยในนี้เขามีเอนไซม์แม่
มีอยด้วยค่ะ อืม
ซึ่งไอตัวเอนไซม์ตัวเนี้ยนะเท่าที่ผมได้ศึกษาได้ศึกษามาเนี่ยเอนไซม์ตัวนี้แหละแม่ที่มันจะเป็นตัวช่วยกวาดล้างของเสีย
ใช่ใช่
ออกจากระบบต่างๆนะกวาดล้างของเสียคือพูดง่ายๆว่าพอเราอายุมากขึ้นหรือพูดง่ายๆพอร่างกายเราเสื่อมโทรมเนี่ยเอนไซม์ในร่างกายมันก็ลดน้อยลงไปใช่
ใช่ น้อยลงใช่น้อยลงไปที่
แต่ตัวเนี้ยเอนไซม์
เข้าไปเสริม
มันจะช่วยเข้ากวาดของเสียออกไปพูดง่ายไปกวาดขยะออก
อืม ใช
แล้วไป่ช่วยย่อยอาหารที่มันไม่ย่อยแล้วก็ย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย
อืม
ดูดซึมเอาเป็นพลังงานคือพูดง่ายพลังงานเรามันเกิดการเผาผลาญได้
ค่ะ
ของไม่ดีมันก็ขับออกทางอุจจาระปัสสาวะทางทุกช่องทางได้
ใช่ ใช่ใช่
ก็จะทำให้ร่างกายของเราอ่ะขับฉี่หรือว่าอุจจาระออกมาได้เป็นปกติคือพูดง่ายว่าของเสียออกกลิ่นตัวก็หอมร่างกายก็ดี
ใช่
นอนหลับก็สบายนะครับ แม่ครับก่อนจะจบรายการ
ค่ะ
อยากจะให้แม่ฝากฟาลิเซียเนี่ยให้กับคุณผู้ชมให้กับแฟนรายการนะให้กับแฟนคลับของแม่ว่า อาการแบบไหนเป็นอย่างไร แล้วหลังจากที่ทานฟาลิเซียแล้วเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ยังไง แล้วก็มีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพอย่างไร อยากให้แม่ช่วยฝากแฟนรายการให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะแม่ต้องขอขอบคุณฟาลิเซียนะคะที่ทำให้แม่เนี่ยผู้มีอายุมากขึ้นแล้วก็ระบบภายในร่างกายเนี่ยเสียสมดุลไปนะคะระบบขับถ่ายนะคะโดยเฉพาะปัสสาวะเนี่ยนะคะติดขัดแล้วก็อักเสบนู่นนี่นั่นนะคะได้ฟาลิเซียเข้าไปเนี่ยนะคะรับรองเลยนะคะว่า สะอาดบริสุทธิ์ระบบขับถ่ายดีแล้วก็ ไม่ติดขัดอะไรเลยค่ะนอนหลับสบายไม่ต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำไม่ต้องลุกขึ้นมากังวลเรื่องอะไรเลยนะคะแม่ขอแนะนำเลยนะคะฟาลิเซียค่ะ